วันนี้เป็นวันที่ 9 สิงหาคม ปีพุทธศักราช 2556 มีโอกาสได้ มา สอบถามหรือกราบเรียนถามท่านจิตโตอีกสักครั้งหนึ่ง เนื่องจากว่าได้ยินได้ฟัง ท่านอธิบาย ในเรื่องของกามคุณทั้ง5ประการมา พาให้มีความคิด อยากจะ ถามท่านอีกสักข้อหนึ่ง ท่านจิตโตจะเห็นว่ากระไร เราก็ไม่ได้ว่ากระไรหรอก หากท่านอยากจะถามเรา ตอนนี้อารมณ์เราก็พอมีกำลังใจอยากจะตอบท่านละ ถ้าไม่มีเมื่อไหร่นั้นเราก็จะบอกนะ ท่านมีเรื่องอยากจะถามอะไรกับเราล่ะ ปัญหาก็มีอยู่ว่าก็กราบเรียนถามท่านว่า คนที่เขาอยู่หมกมุ่นอยู่ในกามคุณอย่างคนทั่วๆไปอย่างเนี้ย แล้วเขาจะทำยังไง ถ้าเขายังต้องอยู่กับ กามคุณทั้ง5ประการ และจะไม่ต้องตกนรก จะคิดยังไง ท่านก็เข้าใจถามเนาะ คือเรื่องอย่างนี้ เราว่า ท่านลองพิจารณาตามเราไปด้วยจะดีกว่า หากจะเอาถามอย่างเดียวหรือเอาไปจำหรือจะเอาไปจด เอาไปพูดเอาไปคุยก็คงจะไม่มีประโยชน์สาระก็น้อย ท่านตั้งใจฟังผมพูดไปเลยดีกว่าดีไหมล่ะ เรื่องของคน อย่างเราท่านมันก็ยังอยู่ในการกระทบ ในสิ่งที่ตาเห็นรูป หูเราก็ได้ยินเสียง จมูกเราก็ยังได้กลิ่น ลิ้นของเราก็ยังรับรสได้ กายของเราก็ยังสัมผัสแตะต้อง จิตใจของเราก็ยังไม่เลิกคุ้นคิดในสิ่งต่างๆที่เข้ามากระทบในอารมณ์ปัจจุบัน ท่านลองคิดกันว่าจะมีใครในโลกใบนี้ ที่จะหนีห่างในเรื่องกามคุณทั้ง5ประการไปได้เล่า แต่ในความจริงที่นักปฏิบัติตามคำสั่งสอนขององค์เสด็จพระทรงสวัสดีโสภาค เขาก็ไม่ได้หลีกหนีในสิ่งที่ถูกกระทบจากกามคุณทั้ง5ประการหรอก เพียงแต่เขาคิดแยกแยะ ว่าสิ่งที่มันเกิดขึ้นจาก การรู้ ที่กระทบจากรูปเสียงกลิ่นและก็รสสัมผัสระหว่างเพศอย่างนี้เป็นต้น มันทำให้ใจของเราเห็นอะไร เห็นแล้วเกิดความพอใจ หรือว่าเห็นแล้วเกิดความไม่พอใจ เห็นแล้วเกิดความยินดี หรือว่าเห็นแล้วก็ไม่เกิดความยินดีอะไร ไอ้นี่มันเรื่องของการคิดการเห็นนะท่านนะ ส่วนว่า จะทำให้เราผู้กำลังคุกคีหมกอยู่ในสิ่งที่เข้ามาสัมผัส ที่ไม่อาจจะหลีกเลี่ยงในตาที่ต้องเห็นรูปหูเราต้องได้ยินเสียง จมูกเราต้องได้กลิ่นลิ้นเราต้องรับรสกายเราต้องสัมผัส มันไม่อาจจะให้เราเลี่ยงหนีจากสิ่งเหล่านี้ไปได้เว้นแต่ เราเข้าฌานสมาบัติ หรืออยู่ในอารมณ์สมาธิ อย่างน้อยก็อุปจารสมาธิหรือเข้าปฐมฌาน หรือให้ดีก็ฌานสี่ไปเลย แต่มันก็เป็นไปได้ยากในคนส่วนใหญ่ ที่จะทรงอารมณ์สมาธิแบบนี้ได้ทั้งวันทั้งคืน อีกประเภทหนึ่งก็คือคนที่ไม่ได้มีชีวิตอยู่ในโลกใบนี้ไปแล้วก็คงไม่ต้องยุ่งเกี่ยวกับกามคุณทั้ง5ประการถูกไหม ทีนี้ท่านว่า คนที่เราจะต้องหมกอยู่ในกามคุณทั้ง5ประการแต่จะทำยังไงให้ใจของเรานั้นไม่ต้องตกนรก อันนี้เป็นของไม่ยากเลยท่านเอ๋ย เพราะว่าพระพุทธเจ้า ทรงได้จำแนก สิ่งที่เราพิจารณา ไม่ให้จิตของเรานั้นเกิดความละโมบโลภมากหรือเกิดความเกลียดความโกรธความผูกพยาบาทอาฆาตแม้กระทั่งความหลงจนทำให้เรานั้นลืมหูลืมตาไม่ขึ้นเกิดอคติลำเอียงเพราะความรักลำเอียงเพราะความกลัวความโกรธความหลงอย่างนี้เป็นต้น นั้นอาการของจิตที่จะแสดงอารมณ์ออกมาในเมื่อมันถูก กระทบ จากสิ่งที่ตามองเห็นอย่างนี้ ใจมันก็ต้องมีการคิดถูกไหมล่ะท่าน เพราะโดยปกติกระทบปั๊บมันไม่คิดอะไรเลยเนี่ยมันก็มีอยู่ในบางครั้งบางอารมณ์ นั่นมันไม่เป็นโทษอะไร เหมือนกระทบ ก็เหมือนกับมันไม่ได้กระทบเพราะจิตมันไม่ได้คิดอะไร แต่ถ้าถูกกระทบเหมือนว่าโดนกระทบก็ต่อเมื่อจิตมันต้องคิด คิดอะไรล่ะ คือถ้าคิดพอใจคิดยินดีกับสิ่งที่เรากระทบจากตาเห็นรูป หูได้ยินเสียงจมูกได้กลิ่นลิ้นรับรสกายสัมผัสเรียกว่าใจกำลังแตะต้องกับสิ่งที่ มีความรู้สึกนานาประการผ่านเข้ามา รวมความแล้วไอ้นี่เป็นเรื่องที่ต้องคุยกันให้ละเอียดหน่อยนะท่านนะอย่าเพิ่งสับสน เอาเป็นว่าฟังไปก่อน และเรื่องที่เราจะ พิจารณากันเพื่อให้มันไม่ตกนรกก็ต้องทำตามคำสั่งสอนขององค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้า ที่ทรงตรัสไว้ว่า ทานามัย บุญสำเร็จจากการให้ทาน ศีลมัยบุญก็สำเร็จจากการรักษาศีล ภาวนามัยก็สำเร็จจากการภาวนา ท่านผู้ฟังที่รักทั้งหลาย ท่านสำเร็จจากอาการทั้งสามประการแล้วหรือยังล่ะ ถ้าเราสามารถทำให้ผลของทานที่เราได้ทำลงไปในทุกวี่ทุกวันบังเกิดขึ้นทำให้จิตของเราไม่เกิดความอยากได้ในทรัพย์ของสินของคนอื่น นี่เราก็ถึงเราจะมีความพอใจ ถึงเราจะมีความยินดีในสิ่งที่เราเห็น เราชอบ แต่เราก็ยังยับยั้งชั่งใจที่จะไม่ไปละโมบโลภมากไม่ไปยื้อแย่ง ไม่ไปอยากได้ของใครเข้ามาเป็นของเรา นี่มันเอาใจมาตั้งไว้แบบนี้ ก็เพราะว่าเรามันมีใจให้จนชิน แต่เราไม่ฝึกใจให้คิดที่จะให้คนอื่นเขาเสียบ้างเลย ไอ้เรื่องที่จะให้เราคลายจากความอยากความโลภความต้องการในสิ่งที่คนอื่นเขามีและเราก็อยากจะมีกับเขาบ้างบางคงหักห้ามจิตใจเราได้ยากเหมือนกันนะท่านนะ อันนี้ต้องทำตามข้อปฏิบัติ คือการฝึกใจของเรานั่นเองว่าฝึกให้ให้ ฝึกให้ใจมันคิดให้ มากกว่าคิดที่จะเอา พอเราคิดให้บ่อยๆเข้าให้คนที่เรารักก่อนแล้วเราก็ให้คนที่เราไม่เคยรักให้คนที่เขาเป็นมิตร หนักๆเข้าละศัตรูเราก็คิดให้ได้ คิดให้นะ แต่เราไม่จำเป็นต้องลงมือให้เพราะเขาคงไม่รับของเราในขณะที่เรา ลงมือไปให้เขาแต่คิดให้เนี่ยมันต้องมีไว้ หนึ่งคือให้อภัยก็ได้ สองให้เมื่อเขาเพียงพล้ำลำบากทุกข์ยากแสนเข็ญไม่มีใครยื่นมือเข้าไปช่วยเราก็เข้าไปช่วยก็ได้ อย่างนี้เป็นต้น ในการฝึกใจของเราให้มีทาน คือฝึกให้จิตมันคิดที่จะให้มากกว่าคิดจะเอามันก็เป็นหนทางทำให้เราต่อสู้กับอารมณ์เมื่อยามที่มันกระทบในรูปที่เคยพอใจ เคยยินดีหรือกระทบเสียงกลิ่นรสและสัมผัสอย่างใดอย่างหนึ่ง จิตมันก็จะมีคำตอบของมันเองว่าไม่อยากได้ของใครละ ต่อให้ดีให้สวยให้งามให้มีค่ามีราคาสูงแค่ไหน เราของเราเองก็มีเรายังคิดให้คนอื่นเขาได้เลย ที่เราให้มันก็มีเหตุผล เพราะเราไม่ได้ให้ส่งเดช ให้เป็นเพราะอะไรเราก็คิดว่าของเหล่านี้มันไม่จีรังยั่งยืน ตัวเราก็ไม่จีรังยั่งยืนจะเป็นจะตายในช่วงเวลาใดเราก็ไม่ทราบ นั้นชีวิตมันเต็มไปด้วยความไม่แน่แต่ความตายเป็นของแน่ ไอ้การที่เราจะมาหวงแหนในทรัพย์สมบัติพัสถานที่มีอยู่ นี่เราก็เคยอยากได้มาก่อน ของเหล่านี้ที่อยู่กับเราถูกไหมล่ะ มันก็ต้องมีใจเคยอยากเคยแสวงหาดิ้นรนมาก่อนหน้านี้ไม่ใช่น้อยเราก็ทราบว่ามันเป็นเรื่องที่ยุ่งยากแล้วก็ลำบากสุดท้ายพอเราได้มาแล้วมันก็กองอยู่ในที่ที่เราต้องมานั่งเก็บนั่งทำความสะอาด นั่งหวงแหนกลัวมันจะหายอย่างนี้เป็นต้นถึงเวลานี้เมื่อเราคิดว่าชีวิตมันก็ไม่แน่ ทุกอย่างมันก็ไม่มีอะไรจะแน่วัตถุธาตุทั้งไหนมันอาจจะพังลงไปหรือเสื่อมลงไปถูกทำลายลงไปได้สิ่งใดสิ่งหนึ่งก็ได้ มันไม่มีนิมิตไม่มีเครื่องหมายนี่ แต่เกิดสมบัติของเราเรารักเราชอบเก็บไว้อย่างดีดันมามีโจรขโมยไปเสียฉิบหรือว่าถูกไฟไหม้น้ำพัดพรากเอาไปเสียหมดทีนี้ไอ้ของรักของหวงมันก็ไม่ได้ใช้ เราก็มานั่งคิดว่าสิ่งที่มันเกิดขึ้นกับชีวิตของเราคือความไม่แน่มันมีอยู่แล้วมันก็เกิดขึ้นได้ทุกขณะ ลมหายใจเข้าทุกลมหายใจออกเสียด้วยโดยเฉพาะความเป็นความตายของชีวิต ไอ้สมบัติเหล่านี้ถ้าเราจะคิดหวงแหนกันมันก็ไม่มีประโยชน์ได้มาดีกว่านี้ เราก็เอาไปไม่ได้อยู่ดี แต่ให้คนที่ควรให้ ให้คนเขากำลังเดือดร้อนให้เพื่อเป็นประโยชน์ต่อสาธารณะไม่เจาะจงคนใดคนหนึ่งให้แบบนี้เราก็ไม่ได้หวังอะไรจากคนรับ คนรับจะ พอใจ ก็คงต้องพอใจกันแน่ แต่เขาจะกตัญญูหรือเปล่าเขาจะรู้คุณเราหรือไม่ เราก็ไม่รับสิ่งนี้มาเป็นอารมณ์ หรือแม้กระทั่งจะหวังผลตอบแทนจากคนเหล่านี้เราก็ไม่คิดเพราะเราให้ขาด พอใจมันคิดอย่างนี้มันก็ไม่รู้สึกเอาหวงแหนทรัพย์ทั้งหลายถึงมันจะดีกับเราเหลือเกินแต่เราก็รู้ว่ามันมาหาสู่เราเนี่ยด้วยความดิ้นรนของเราเป็นหลัก แต่สุดท้ายแล้วเราก็จะมาคอยกอด คอยรัดคอยกังวลคอยห่วงคอยทำความสะอาดคอยทุกสิ่งทุกอย่างที่เป็นภาระแล้วเราก็ตาย สิ่งเหล่านี้มันก็ไม่ได้เห็นช่วยอะไรให้เราไม่แก่ไม่เจ็บไม่ตายไม่พลัดพรากดับทุกข์ในใจเรามันก็ช่วยเราไม่ได้ แต่ตอนเราไปหามันมาเนี่ยแหมมันช่างแสนสาหัสสากรรจ์กว่าจะได้มาถูกไหม มันคิดไปคิดมาคิดมาเราก็คิดไปคิดจนใจของเรามารู้สึกว่ามันไม่มีความหมายนั่นแหละท่านเอ้ย พอมันไม่มีความหมายสำหรับเราแต่มันมีความหมายสำหรับคนอื่นเราก็ให้ได้ทีนี้มันก็ให้ขาด พอใจมันคิดให้บ่อยๆเข้าทำบ่อยๆเข้าทีนี้พอเห็นของที่คนอื่นเขามีใจมันก็เลยคิดว่าไอ้ที่เขามีก็มาอยู่กับเขา มันอาจจะหายไปจากเขาเมื่อไหร่ก็ได้ตัวเขาเองอาจจะตายไปจากสิ่งที่เขามีอยู่ก็ได้แล้วเราจะไปอยากได้มาทำไมเอามาแล้วมันก็จากเราไปเราก็ต้องจากมันไปอยู่ดี เลยไม่มีอารมณ์คิดอยากได้ นี่มันเป็นวิธีที่พระพุทธเจ้าทรงได้วางหลักปฏิบัติให้กับเราไว้ว่า หากว่าเราไม่สนใจหรือไม่รู้สึกยินดีพอใจในรูปในลักษณะที่อยากได้ของคนอื่นมาเป็นของเรา นรกมันก็ไม่พาเราไปกันแน่เพราะว่าใจเราไม่มีความคิดชั่วถูกไหมล่ะ นั้นเรื่องของปาณาติบาตก็ดีอทินนาทานกาเมมุสาสุราไม่ว่าข้อใดข้อหนึ่งหรือทุกๆข้อ มันก็คิดเห็นไปในทางเดียวกันนี่แหละ แต่ให้เรามานั่งสาธยายเสียทุกข้อท่านผู้ฟังก็ไม่ต้องคิดกันนะสิ ลองกลับไปคิดดูบ้างสิว่ามันจริงไหมล่ะ ไม่ว่าอะไรต่อมีอะไรที่คนเรามาดิ้นรนเนี่ยโลภแล้วมันก็ไม่ได้มันก็เกลียดโกรธไอ้โกรธเนี่ย มันยังไม่ถึงขั้นตกนรกหรอกนะท่านนะ เพราะโกรธมันเป็นแค่อารมณ์เดี๋ยวมันก็เลิกโกรธได้ มันไม่มีความหมายอะไรนักหรอกแต่ไอ้พยาบาทอาฆาตอันนี้สิมันเลิกไม่หาย มันคอยเกาะอยู่ในใจหรือว่ามันคอยระลึกอยู่ในจิตใจของเราได้ทุกเมื่อ อย่างนี้มันดึงให้จิตเราเศร้าหมอง ถึงเวลาก่อนตายจิตมันไม่ผ่องใสขึ้นมาก็ไปนรกได้เหมือนกัน นั้นในความหลงอยู่ในรูปเสียงกลิ่นรสสัมผัสถึงเราจะยังหมกมุ่นอยู่ยังต้องชอบใจกับสิ่งเหล่านี้อยู่ยังเห็นว่าของนี้เป็นของสวย ไอ้ของนี้เป็นของชอบใจของดี มันยังอร่อยอร่อยมันน่าชวนทานหรือกลิ่นมันก็หอมดีเสียงเพลงก็น่าฟัง สัมผัสก็นุ่มนวลน่ามีน่าใช้ อาการเหล่านี้มันก็ไม่ได้ทำให้เราต้องตกนรกไปหรอกหากว่าเราไม่ได้ไปคิดที่จะไปยื้อแย่งของใครเบียดเบียนใครประทุษร้ายใคร ใจเนี่ยมันดูง่ายแต่มันไม่มีน้ำใจเมตตาซึ่งกันและกัน ไม่เห็นเขาเห็นเราคือเห็นอกเขาอกเรากันบ้าง อย่างเวลาเราพิจารณาเราก็มองถึงตัวของเราเองว่าไอ้เรามันก็เกิดมาเพื่อตาย สิ่งที่อยู่กับเราก็หามายากลำบากจะเป็นจะตายของเหล่านี้ก็มาหวงแหนเก็บไว้ก็ไม่ช่วยเราไม่แก่ไม่เจ็บไม่ตายซะที่ไหน ไอ้เราเก็บไว้ก็ไม่มีประโยชน์อะไรแต่คนอื่นมันยังเดือดร้อน เขามันขาดเขามันจำเป็น อย่างนี้เราก็แบ่งปันให้กับเขาได้เมื่อใจมันคิดแบบนี้คนอื่นเขาก็ต้องคิดเหมือนกับเรานั่นแหละคือเขาก็ต้องกว่าจะได้ของเขามา เขาก็ต้องทำความลำบากยากเข็น ได้แล้วเขาก็หวงแหน อะไรอาวรณ์ถ้ามันจะจากเขาไปเขาก็ต้องรู้สึกทุกข์ใจเสียใจลำพึงลำพัน แล้วก็ยังมีเรื่องที่เคร่งเครียดอยู่ในจิตเขาอีกตั้งมากมายอาการแบบนี้มันก็น่าสงสารไหมล่ะ ว่าเรามีความรู้สึกสงสารเวทนาในสิ่งที่คนอื่นเขาก็เป็นเราก็เป็น มันทำไม่ลง ใจมันก็เลยทำกับเขาไม่ได้ ในทางไม่ดี จิตมันก็เลยไม่คิดเบียดเบียนคนไม่เบียดเบียนสัตว์ ไม่ว่าคนหรือว่าสัตว์เราก็ไม่คิดเบียดเบียนทั้งกายวาจาและก็ใจ อย่างนี้ความเป็นปกติ ก็เรียกว่าศีลเนี่ยก็แปลว่าปกติพระเดชพระคุณหลวงพ่อครูบาอาจารย์เราท่านแปลให้เราฟังแบบนี้ ในเมื่อปกติ มันไม่มีสิ่งเป็นโทษตายไปเราก็ไม่มีอารมณ์จิตที่คิดชั่ว สิ่งที่จะพาให้ใจมันมัวหมองด้วยวิบากกรรมอะไรมาดลใจเราในขณะก่อนตายก็ไม่มี ความดีที่เราทำด้วยการบริจาคทานหรือการให้ควบคุมจิตใจของเราไม่เบียดเบียนคนและสัตว์ กายวาจาใจเป็นศีลจิตก็ตั้งมั่นในความคิดถึงคำนึงถึง ที่จะกระทำจะให้คนอื่นเขาได้รับประโยชน์ความสุขต่อเนื่องเรื่อยๆอย่างนี้มันก็มีทั้งทานศีลแล้วก็ภาวนาไปในตัว เมื่อใจของเรามันตรงอยู่กับหลักปฏิบัติอย่างนี้จนความดีมัน คุมใจเราจนไม่มีอารมณ์อยากชั่ว คือไม่อยากฆ่าไม่อยากเอาของใครไม่อยากเบียดเบียนใครไม่อยากทำลายความสุขของใครด้วยกายวาจาและก็ใจ อีแบบนี้ท่านเอ้ย มันน่ะตกนรกไม่ได้หรอกนะเขาไม่เอาเราไปหรอก ที่นรกเขาที่เขาเยอะแยะก็จริงแต่ไอ้คนเลวๆที่ยังรอที่จะลงนรกมันก็มีอีกเยอะเราก็อย่าไปแบ่งปันเอากับเขาไปสักที่นึงเลยนะ ส่วนไอ้ที่ของเรามันบนสวรรค์โอ้ยกว้างขวางใหญ่โตสวรรค์ก็ได้พรหมโลกก็ได้แม้ถ้ามีใจ หมดความพอใจในมนุษย์โลกสักหน่อยแล้วก็คือน่าเบื่อหน้าหน่ายเกิดมาไม่เห็นจะมีความสุขอะไรตัดใจว่าไม่เกิดมันเลยเสียดีกว่า ถ้าจิตมันคิดได้อย่างนี้เดาท่านเลยท่านโชคดีเหลือเกิน ที่การได้มาเกิดพบพระพุทธศาสนาและยังมีใจเห็นถูกคิดตรงคิดถูกคิดดี มีความเฉลียวฉลาดมองไปเห็นความจริงไม่ เขาเรียกว่า ไม่ฝืน ไม่รู้สึกว่าสิ่งนั้นเราต้องฝืนใจมันเป็นอย่างนั้นเราจะฝืนให้เป็นอย่างนี้ก็ของไม่ดีอยากให้มันดีของมันทุกข์ก็อยากให้มันสุขไอ้นี่ใจมันยอมรับโดยไม่ฝืน ก็พากันเบื่อหน่ายดินแดนอย่างนี้ไปอย่างไม่อยากกลับมาเกิด อย่างนี้ท่าน ไปนิพพานได้ไม่ยาก นั้นนรกมันยิ่งไกลใจเราไปอีกนะไกลมากเลยเราห่างมันมากเหลือเกิน ในคนที่มันมีอารมณ์ยังอยู่ในกามคุณก็เรียกว่ายังมีความพอใจในรูปพอใจในเสียงในกลิ่นในรสและสัมผัส แต่ว่าจิตของท่านเหล่านั้นกลับมีความประวัติคิดพิจารณา ในสิ่งที่เกิดขึ้นกับตนว่าตนเองก็ยังไม่แน่ ว่าจะอยู่หรือว่าจะตาย ตนเราหาสิ่งมาได้ก็แสนยากเข็ญลำบากใจ ไอ้คนอื่นก็คงจะเป็นเช่นนั้นแต่เขาเดือดร้อนเราให้เลยเราสงเคราะห์เขาเลย อย่างนี้เป็นต้น ท่านพอคิดตามทันไหมล่ะ จริงๆเรื่องคิดแบบนี้มันไม่ยากหรอกมันเป็นเพียงมุมให้เราได้มองให้เห็นว่าการที่เราอยู่ในโลกที่ยังมีตาเห็นรูปหูยังได้ยินเสียงกลิ่นเรายังได้รับ รู้ทางจมูกลิ้นเรายังรับรสได้กายเรายังสัมผัสแตะต้องร้อนเย็นหนาวอุ่นแข็งกระด้าง นุ่มนวลเรายังรับรู้ได้จิตของเราก็ยังคอยตามคิดพิจารณาไปให้รู้สึกพอใจไม่พอใจได้ สิ่งเหล่านี้มันมีเกิดขึ้นกับทุกคน ที่ยังมีลมหายใจอยู่ทั้งนั้นแหละไม่เว้นแม้กระทั่งพระอรหันต์ก็เป็นอย่างนี้เหมือนทุกองค์กันนั่นแหละ แต่ว่าความที่จิตมันถูกรู้แจ้งเห็นจริงมันก็เลยแยกแยะ ไม่ได้รู้สึกอะไรกับการที่ไปมี รูปให้เห็น มีกลิ่นให้ได้กระทบมีรสให้รับสัมผัสทางลิ้น มีอะไรแต่มีอะไรที่เราต้องรับรู้ตามอัตภาพปกติที่มันไม่ได้เสื่อมสลายตัวไปจนรับทราบไม่ได้ นั้นอาการทั้งหมดที่เกิดขึ้นมันก็ต้องเกิดเป็นธรรมดา แต่สิ่งที่มันกระทบแล้วรับรู้ในอารมณ์ก็คือตัวคิดมันอยู่ที่จิตมันไม่อยู่ที่ไหน นั้นตัวจิตมันเห็นอะไร ถ้ามันเห็นอย่างที่พูดมาตั้งแต่ตอนต้นๆท่านทบทวนเอาเองกันแล้วกันนะ ท่านก็จะรู้ว่า จิตพอมันคิดตรงตามจริงปั๊บมันก็ถอดถอนความกระสับกระส่ายความดิ้นรนการคิดยื้อแย่งประทุษร้ายสร้างเวรสร้างกรรมหรือไปทำให้คนอื่นเดือดร้อน เรื่องแบบนี้มันก็ไม่มีหรอกนะ มันก็มีแต่ใจเมตตามีจิตกรุณามีมุทิตามีใจยอมรับนับถือความเป็นจริงที่ไม่สามารถฝืนได้เขาเรียกวางอุเบกขา คือทำเต็มที่แล้วให้เต็มที่สงสารเต็มที่แล้วแต่มันช่วยไม่ได้จริงๆตอนนี้ก็วางใจว่าฝืนไม่ได้ว่า คนเรามันมีกรรมเป็นตัวกำเนิดเกิดให้เป็นผลอย่างนี้เราจะไปฝืนทางใครมาเราพยายามแล้วมันไม่สำเร็จมันไม่สำเร็จก็ปล่อยวางไปก่อนว่า เดี๋ยวโอกาสหน้ามีโอกาสที่มันเหมาะมันเจาะมันสามารถทำได้เราก็จะทำว่าอย่างนี้เขาเรียกว่าอุเบกขา ไม่ใช่อยู่ๆมันวางไปเฉยโดยไม่มีเหตุไม่มีผลนะ มันวางเพราะว่ามันทำไม่ได้มันคือความเมตตามันทำไม่สำเร็จความกรุณามันทำให้เกิดผลไม่สำเร็จดังใจที่คิด ทีนี้จิตมันก็จะว้าวุ่นใช่ไหมล่ะเราก็ต้องพิจารณาว่าไม่เป็นไรว่าตอนนี้ไม่ได้เดี๋ยวตอนหน้าก็มีช่วยตอนนี้ไม่ได้เดี๋ยวตอนหน้าเราก็ช่วยได้เพราะบุญบาปคนเรามันมีสิ่งที่บังเกิดขึ้นให้เป็นอุปสรรคต่อการช่วยเหลือกันและกันเสมอ ทีเนี้ยท่านลองพิจารณากันเองเถอะว่า ไอ้ข้อที่ว่า คนมันก็ยังเห็นอยู่สัมผัสอยู่รู้อยู่กับรูปกับเสียงกับกลิ่นกับรสกับสัมผัส สิ่งเหล่านี้มันห่างกับจิตใจของเราผู้ยังต้องอาศัยในร่างกายนี้ไม่ได้ดอก มันต้องอยู่ของมันอย่างนี้เป็นของติดกันไปจนฝ่าร่างกายมันจะพัง แต่จิตนั้นมันไม่ใช่กายนี่กายมันไม่ใช่จิตจิตมันก็ไม่ได้มีอะไรในร่างกายร่างกายก็ไม่มีอะไรในจิตมันแค่อาศัยกันเหมือนคนกับรถมันอาศัยกันเท่านั้นแหละ คนก็ไม่ใช่ตัวรถรถก็ไม่ใช่ตัวคนคนก็ไม่ใช่รถรถก็ไม่ใช่คนเรื่องของรถก็ไม่เกี่ยวกับคนเรื่องของคนก็ไม่เกี่ยวกับรถ มันเป็นแบบนั้น ในเรื่องของจิตมันจึงเป็นเรื่องที่เราคิดตัดสินใจเองแต่เราไม่ยึดไม่ชอบไม่พอใจไม่ยินดีเมินเฉยมันเสียเรื่องรูปเสียงกลิ่นรสสัมผัสระหว่าง สิ่งที่กระทบกายเรามันก็ไม่มีปัญหา มันก็ไม่ทำให้เราเดือดร้อนอะไรเกิดเกิดดับดับ มีก็เหมือนไม่มี อย่างนี้เราก็ไม่ต้องคิดอะไรกับมันในสิ่งที่มันมีรูปให้เห็น มีหูให้เราได้ยินมีจมูกให้รับกลิ่นได้หรือมีกลิ่นให้เรารับรู้มีรสให้กระทบลิ้นเรามีกายต้องสัมผัสแต่ต้องในสิ่งต่างๆไอ้ความรู้สึกยินดีหรือพอใจมันก็เกิดเป็นปกติ ใจมันทื่อไม่รู้ภาษีภาษาประสาทตายด้านมันก็ไม่ใช่มนุษย์แล้วไอ้นั่นต้องหุ่นยนต์ ไอ้นี่มันผิวพรรณวรรณะเนื้อหนังมังสาประสาทมันมีตามันยังรับรู้เป็นภาพได้จมูกมันยังกระทบรู้สึกเป็นกลิ่นได้ มันยังรู้อย่างนี้ได้จะให้ไปหักห้ามมันยังไง นอกจากห้ามที่ใจ เขาไม่ห้ามที่อื่น ห้ามใจเราไม่คิดตามมันให้มันเกิดความชั่วคือเบียดเบียน ไปยื้อแย่งไปประทุษร้ายไปทำลาย อย่างนี้ต่างหากล่ะ แต่เราไม่มีอาการความชั่วดังที่กล่าวมาเราก็ไม่ต้องกลัวว่าจิตของเรามันจะเศร้าหมองดึงให้เราลงนรกหรอก รวมความแล้ว ไอ้เรื่องการที่อยู่ใน โลกที่มันมีกามคุณทั้ง5ประการ อยู่คู่กันไปจนฝ่าจะตายเนี่ยนะ มันไม่ได้เป็นเหตุสำคัญอะไรเลยที่ทำให้เราต้องตกนรกตกไม่ตกมันอยู่ที่ใจเรา มันไม่ได้อยู่ที่ภายนอก นั้นการปฏิบัติก็ปฏิบัติกันลงลึกเข้าไปในใจแล้วว่าขาดอะไร คือมันขาดเมตตามันก็โลภมันขาดเมตตามันก็โกรธ มันขาดเมตตามันขาดพิจารณาตามจริงมันก็หลง เรื่องทั้งหมดเขาจึงต้องศึกษา ฝึกจิตใจของเราด้วยการพยายามเพียรในการให้พยายามเจริญจิตให้มีเมตตากรุณาเพื่อทำให้ใจนั้นเราไม่โกรธใครจึงถึงขั้นต้องพยาบาทอาฆาต ไอ้โกรธมันเป็นอารมณ์นะจำไว้นะท่านนะ มันเกิดได้ตั้งแต่คนธรรมดาจนพระอรหันต์นะ แต่มันไม่พยาบาทอาฆาตหรือโกรธแล้วไม่คิดฟุ้งซ่านโกรธแล้วยังคิดหาเหตุหาผลโกรธแล้วยังไม่สามารถลงไปได้ว่าใครถูกใครผิดไอ้นั่นเป็นเรื่องของการคิดการเห็น ใครคิดเห็นได้แค่ไหนมันก็ทำลายสิ่งที่วุ่นวายในจิตใจของเราให้มันสงบราบคาบได้เร็วหรือช้ามันก็แล้วแต่ใครจะคิดเห็นอะไร ตรงนี้มันที่ปัญญาคน มันไม่ได้เกี่ยวกับใครที่ไหนกันเล่า ในการปฏิบัติมันก็ลงให้เรามันเกิดความเฉลียวฉลาด มีสติปัญญา สามารถที่จะเห็นและก็วางจิตใจไปในความเป็นจริงได้อย่างไม่ต้องมีความหวั่นไหวไปกับมัน นี่เป็นเรื่องเล็กน้อยเราไม่เห็นจะเป็นเรื่องฝึกใจยากเพราะจิตมันไม่ได้หนีเราไปไหนฝึกได้ทั้งวันทั้งคืน มันให้อย่างเรารู้เราเห็นเรารู้เราเห็นได้ตลอดเวลาได้รูปเสียงกลิ่นรสสัมผัสระหว่างสิ่งที่กระทบกายนี่ มันก็มีให้เราได้เห็นแทบจะทุกขณะลมหายใจเข้าออกความยินดีความไม่ยินดีความพอใจไม่พอใจเป็นไปเกิดโลภหรือไม่โลภเกิดโกรธจนพยาบาทหรือโกรธไม่พยาบาทหลงไหลจนเกินไปจนลืมความตายหรือเปล่าอีนี่ใจเราก็ตอบตัวเองได้อย่างทันทีทันใด ไม่ต้องไปเที่ยวถามใครต่อใครว่า เราทำได้หรือทำไม่ได้เราทำใจได้เรารู้ได้จริงและรู้ไม่จริง เรื่องแบบนี้ใครมาคิดถามแล้วโง่ตายห่า เราว่าอย่างนั้นนะท่านนะ นั่นเรื่องปัญหาของท่านเราว่าเราตอบพอสมเหตุสมผลสมควรแก่กาลเวลา เอาไว้ท่านคิดอยากจะมาถามเราภายเบื้องหน้าก็ดูจังหวะเราหน่อยเอาแล้วกัน ถ้าอารมณ์ไม่ดีก็อย่าเสือกมาถามเขาเชียวนะ ประเดี๋ยวก็ด่า ซะไม่เหลืออะไรเป็นมนุษย์หรอกนะเอาเป็นว่า ก็ขอขอบใจที่ยังมีใจอยากจะถามเรา ก็ขอบคุณท่านนะครับท่านจิตโตขอรับที่เมตตาให้ความกระจ่างผมคิดว่าเป็นของพอคิดได้คิดตามได้ไม่น่าจะตัดสินใจยากเมื่อไรที่ผมรู้สึกอยากจะ คิดเห็นอะไรที่มันเป็นคำถามที่มันตรงใจไม่ลง ผมจะขออนุญาตท่านมาถามท่านต่อนะขอรับ ยินดีท่านยินดี